นี่แหละอาหารที่ต้องเตรียมต้องกินไว้ในทุกๆวันถ้าทำได้ เพราะว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย น้ำส้มวิตามินซีผักผลไม้ก็เป็นวิตามินนะคะอุ๊ยสวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับนกวรรณรัตน์ค่ะ เราพบกันทุกวันที่ยังมีลมหายใจนะคะ วันนี้เรายังมีลมหายใจเราได้มาพบกันบุญใดที่นกทำทุกประการถึงทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะสาธุสาธุสาธุช่วงนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 แพร่ระบาดเยอะหน่อยนะคะ แต่พวกเราอย่าเพิ่งตื่นตกใจกันนะคะ ถ้าพวกเราทำตัวตามคำแนะนำของคุณหมอและภาครัฐนะคะ ก็คือ1การสวมหน้ากากการสวมหน้ากากแนะนำให้สวม2ชั้นนะคะ ก็คือ1หน้ากากอนามัย2หน้ากากผ้าทำไมต้องสวมหน้ากากผ้า เพราะว่าหน้ากากผ้าจะได้ปิดรอยโหว่ตรงช่องของหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็3เราทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ให้มีวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เพราะว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ แล้วก็ผักผลไม้ค่ะจะมีวิตามินอยู่พอสมควรนะคะ ตามผลวิจัยที่นกดูข่าวทางทีวีนะคะ ผลวิจัยเนี่ย1เราลดหวานลดเค็มนะคะ แล้วก็กินวิตามินซีแล้วก็ได้วิตามินดีด้วยนะคะ วิตามินดีก็คือการออกแสงแดดให้เราได้ถูกแสงแดดได้รับวิตามินดีของแสงแดดด้วยนะคะณวันนี้อาจจะเป็นเรื่องน่าตื่นตระหนกน่าตกใจที่ยอดติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากเป็นยอดเป็นยอดเป็นร้อยเป็นพันนะคะ หรือบางวันเนี่ยอาจจะเกือบหมื่นนะคะ แต่ว่าก็เราต้องฟังข่าวแยกให้ดีว่ายอดเป็นพันพันสองพันเนี่ยติดเชื้อในประเทศ แต่ยอดที่5 6 7 พันเนี่ยติดเชื้อในเรือนจำนะคะ ซึ่งเชื้อก็ยังอยู่ในวงของเรือนจำนะคะ ณวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วถ้าเรามัวกลัวเรามัวตื่นตกใจเนี่ยจะทำให้สุขภาพเราเสียนะคะ สุขภาพจิตเราเสียนะคะ เมื่อสุขภาพจิตเราเสียเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราพลอยไม่สบายไปด้วยนะคะ ณวันนี้สิ่งที่เราต้องทำและตื่นตระหนกมากที่สุดก็คือสวมหน้ากากนะคะ สวมหน้ากาก2ชั้นล้างมือบ่อยๆ หรือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ไปสถานที่เสี่ยงหรือสถานที่แออัดนะคะ แล้วก็ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ ถ้าทางที่ดีงดแป้งงดหวานงดเค็มหน่อยนะคะ จะเป็นผลดีต่อสุขภาพนะคะ ณวันนี้ขอให้พวกเราสู้ๆกำลังใจดีๆ พวกเราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน แต่ว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะก้าวข้ามไปด้วยกัน คำสั้นๆก็คืออดทนนะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะคะ บางคนอาจจะไม่มีรายได้เข้ามา ลองดูนะคะ คนไทยเรายังมีน้ำใจ จะมีหลายกลุ่มหลายท่าน หลายหน่วยงานและหลายสถานที่ที่มีการแจกของแจกข้าวแล้วก็มีตู้ปันสุขนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษาณวันนี้ ณวันนี้เมื่อการแพร่ระบาดของโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ และทั้งวิทยาศาสตร์ และก็ตัวนกเองเนี่ยเราศึกษาธรรมะเนี่ยนกก็ใช้หลักของพระพุทธศาสนาในการแผ่บุญให้กับท่านปู่ท่านย่าโควิด และท่านบริวารทั้งหลายขอท่านได้อโหสิกรรม ให้พวกเราบนผืนแผ่นดินไทยทุกคนทุกท่านนะคะ อย่าลืมกันนะคะทำตามคำแนะนำภาครัฐและคุณหมอนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีความสุขบุญรักษานะคะ หากชอบสิ่งดีๆที่นกพูดฝากกดติดตามเฟซวรรณรัตน์แซ่ก้อยหรือ ID Line 095 925 7959 095 925 7959 ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขบุญรักษานะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะนกวรรณรัตน์ค่ะบ๊ายบาย